Because the weather's same week. Oh yeah. That's what she she said
วราพรพาเลาะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้วราพรพาพี่น้องมาเลาะป่าในวันที่ฝนตกพี่น้องจ้า ขนาดฝนตกอะก็ยังมีคนมาเด้พี่น้อง ข้างหลังนี่ก็มีคนนี่ขี่จักรยานมานี่ เป็นคนไทย อ้าวเจอกันอีกแล้วมั้งเนี่ย
เจอแล้ว
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เออเนาะเออมามาเจอพี่สองคนเที่ยวก่อนที่เขาไปเก็บเห็ดขี่จักรยานแล้วก็รถโทติเน็ต <laughs> ไม่เจอใจอีกแล้วอุ้ยดีจังเลยสองคนนี่ไปโชคดีค่ะไปมันหมานเด้อ
ไปโชคดีโชคดี
หมานเด้อ
เออเดี๋ยวหนูขอบคุณค่ะ ไปมันหมานพี่ จ้าอ้าวข้างหลังหมามุย <laughs> หมามุยหมามุยมาพอดีเลยพอดีมีเพื่อนเดินวันนี้อุ้ยแต่สองคนนั้นอิจฉาอิจฉาสองคนนั้นน่ะเขาไปโทติเน็ตกับจักรยานน่ะเขาไปได้ไกลค่ะพี่น้องจ้าไปไปไปตามพวกวราพรเข้าป่าเลยมื้อนี้ฝนตกก็ยังมีคนมาอยู่จ้า ไป ไปเลาะกันค่ะวราพรย่างเข้ามาในป่าแล้วจ้าพี่น้องจ้าป่ากะมื้อนี้กะ คือกลับมาป่าโอซัว แต่อยู่อีกดอนหนึ่ง แต่รู้สึกว่าป่าตรงนี้จะเป็นป่าสนพี่น้องวราพรเนี่ยย่างเลาะเบิ่งว่า มันจะมีเห็ดหยังให้เก็บ เพราะว่ามื้อนี้มาเจอคนไทยเยอะพวกพี่ๆเซียนเก็บเห็ดกันทั้งนั้นพี่น้องจ้าเออ นั่นเลยจ้ะก็เลยลองเข้ามานำหมู่เพิ่นเบิ่งว่า มันสิมีเห็ดบ่อยู่ป่านี้ เดี๋ยว <coughs> เราคอยลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้เก็บเห็ดหยังมื้อนี้ ได้หยังก็เอาเนาะจ้า แต่ก็มื้อนี้ฝนตกเด้พี่น้อง มากับหมู่รุ่นน้องแหละผู้หนึ่งอยู่ทางพู้นน้องมุ้ยอยู่ฝั่งพู้นเพิ่นย่างเก็บไปแล้ว <coughs> เพิ่นบอกว่า อยากได้เห็ดผึ้งหวานหรือเห็ดเซบก็เดินไปดอนนี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าดอกว่า แต่ว่าอั่นวราพรยังหาบ่ทันเจอเลย ว่านี่มันสิมีบ่ ปะ ไปไปไป นะ เสียงคุยกันอยู่พุ่น ทางนั้นก็ได้ มีหมู่ได้ห้องแตกแซวๆได้มื้อนี้พี่น้อง <laughs> มีหมู่เข้าป่ามื้อนี้ห้องกันแตกแซวๆเลยจ้ะ เหมือนกับแบบ มาไผมามันแต่ว่าอั่น ตอนมาลงรถไฟอะมาเจอกัน <laughs> ลงรถไฟก็มาเจอกันในป่าบาดนี้เอ้า ไปไปไป ไปค่ะย่างเข้ามาบ่ทันได้ฮอดบ่ทันพ้อหยังเลย ไป พี่น้องจ๊ะ มื้อนี้วราพร มาพ้อเห็ดขอนสน อีกชนิดหนึ่ง แต่อันนี้มันบ่ได้ขึ้นเป็นกลุ่มแล้วก็เป็นกอจ้ะพี่น้อง อันหมู่เพิ่นคนไทยน่ะ ที่เพิ่นที่ มาพ้อเพิ่นในป่า เพิ่นบอกว่ามันกินได้ อัน เราเอาไปต้มน้ำถิ้มจักยี่สิบนาทีก็เทถิ้ม แล้วค่อยเอามาแกงจ้ะพี่น้อง เพราะว่า ไอ้ขอนสนรุ่นนี้มันจะขึ้นไปทั่ว สายพันธุ์นี้จ้ะ มันก็จะขึ้นไปทั่วแล้วก็บ่ขึ้นเป็นกอจ้ะ บ่ขึ้นเป็นกอตามปกติ ตามปกติวราพรจะเคยเห็นมันเป็นกออยู่กอไม้พี่น้อง แต่อันนี้มันบ่ได้ขึ้นอยู่กอไม้จ้ะ มันขึ้นนำดินไปทั่วจ้ะ อันนี้ก็กินได้จ้ะ เดี๋ยวเก็บค่ะ ก็มีเป็นหย่อมไปทั่วจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักกินก็ ก็เก็บไปกินได้ลักษณะของมันก็จะมีเหมือนกับเอ่อ เป็นดอกตุ่มก็จะประมาณนี้เนาะเออข้างหลังก็จะมีวงแหวนแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะก็เบิ่งลักษณะของเห็ดก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ นะเดี๋ยว <coughs> อัน เนาะเดี๋ยวกัน ให้เบิ่งค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็เห็นตรง เสียงพวกพี่ๆเพิ่นฮ้อง เก็บตรงนี้ใส่ให้กันเบิ่ง ดอกตุ่มมันเนาะ เนี่ยมันก็จะขึ้นคู่กันจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็จะมาประมาณนี้เนาะอือฮึ ข้างใต้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละจ้ะ อันนี้ก็กินได้จ้ะพี่น้อง เก็บค่ะ พี่น้องจ้า วราพรย่างลัดเลาะป่ามา <laughs> หลงกันกับน้องมุ้ย มาเจอเห็ดขอนสนพี่น้อง เป็นกออยู่จ้ะ กำลังงามเลยจ้ะ เบิ่งเด้อจ้ะ วราพรสิเก็บ อุ้ยแต่ว่า อันนี้เป็นกอเลยแหม กำลังงามจ้ะพี่น้อง แต่ว่าวราพรเห็นอันเต็มเลยจ้ะอยู่ตรงนี้ อันขึ้นเป็นกลุ่มตรงพุ่นก็มี หืม มีเยอะเลยจ้ะพี่น้อง นี่ มันขึ้นเป็นกอน้อยๆจั่งซี้ โอ้ย หมู่เพิ่นคือบ่มาพ้อแหน่น้อ หือ มันมาพ้อก็มาพ้ออยู่ผู้เดียวนี่แหละเนาะบัดนี้ หือ หลายแรงจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เป็นกอเป็นกอเลยจ้ะ มีอยู่จ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บเอาพี่น้อง กำลังงามจ้ะ กำลังงามเลยค่ะ ขอนสนสวยๆค่ะ กอนี่จริง ตุมุติมิเลย นี่ เบิ่งเลยจ้ะ เดี๋ยววราพรเก็บก่อนพี่น้อง เอาวางไว้นี่ เพราะว่า ยังเข้ามาอยู่ในป่าผู้เดียวแหม เก็บก่อนเด้อจ้ะ อุ้ย เสียงมะหมี่ฮ้องกรี๊ดกรี๊ดเด้อ แก่แล้ว <laughs> อุตส่าห์ดีใจ ร้องกรี๊ดกรี๊ดเจอเห็ดเซฟแต่แก่แล้วว่าซั่นว่ะ โอ้ยนะ วราพรเจอเห็ดขอนสนอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เบิ่งเลยจ้ะ เห็นบ่จ้ะ ดอกกำลังงามนี่ สวยงามมากพี่น้อง เบิ่งดอกกำลังอ่อนๆสวยๆด้วย กำลังเป็นเกล็ดนี่จ้ะ เดี๋ยวสิเก็บจ้ะพี่น้อง จ้า เสียงหมามุ้ยเดือด <laughs> เดี๋ยวจะตัดเอา อุ้ยเล็กมาก จะค่อย ค่อยตัดเอาทีละ ทีละดอก เพราะว่ามันดอกเล็ก มันสิล้างยาก ตรงที่แก่แล้วบ่เอา ก็ว่ามันมีดเข้าอยู่ก็บ่เข้าเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ สวยอยู่เดะจ้ะพี่น้อง จ้ะ กอที่แรกพ้อว่างหั้นสวย กอบักใหญ่ มันไปพ้ออยู่ผู้เดียวนะกลางป่า ย้าน ฟ้าวงัดเอางัดเอาเลยแหมพี่น้องจ้า <laughs> วราพรย้านก็ อืม ดอกก็เล็กๆก็เดะเนาะ กำลังเป็นตาฮักตาเอาะจ้ะ อืม นั่นแหละ ไปไปต่อเผื่อพ้ออีกพี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดมื้อนี้ของมามุย <laughs> มามุยยังได้เซฟนะคะ ยังได้เห็ดผึ้งหวานของวราพรน่ะบ่ได้เลยจ้ะ มีแต่เห็ดขอนสน เนี่ยมีแต่เห็ดขอนสน โอ้ยตายแล้วดูสิ ไปเดินป่ามื้อนี้ก็ได้เห็ดขอนสนพี่น้อง ตามที่เห็นนี่นะจ๊ะ แล้วก็เห็ดตีนแกะหรือพีมุตง อีกหลายประเทศก็เอิ้นว่าเห็ดหนังไก่แต่แล้วก็มีเซฟอยู่ดอกหนึ่ง เซฟบอกโดแล้วก็เซฟหมวกสมอยู่ดอกหนึ่งพี่น้องจ้า พอมื้อนี้วราพรนั่นแบบว่าบ่ได้ตั้งใจหาเห็ดปานใดมีแต่ไปย่างเลาะซื่อๆ เพราะอั่นเบิ่งแล้วมันบ่มีเห็ดก็เลยบ่หาจ้ะ <laughs> นั่นแหละจ้ะ ส่วนนั้นของน้องมุ้ยเพิ่นก็ได้หลายดอกอยู่พี่น้อง แต่วราพรนั่นย่างไปเรื่อยมื้อนี้ก็เลยไปเจอเห็ดขอนสนซื่อๆจ้ะพี่น้อง เอาเท่านี้แหล้วเนาะจ้า